โดยรัฐบาลเขาตั้งเป้าดึงนักท่องเที่ยวเข้าไทย สิบ ล้านคน คาดว่าสร้างรายได้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท หลังผ่อนคลายเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้ว โดยรัฐบาลผลักดันการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะเปิดประเทศและผ่อนคลายมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย ในส่วนของการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ รัฐบาลมีมาตรการอีกหลายอย่างเช่น ประกาศให้ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เป็นปีส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย หรือ Visit Thailand Year โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพิจารณาปรับเปลี่ยนแผนงานโครงการต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เช่น จัดให้มีแผนการส่งเสริมการตลาดในประเทศกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมรถโชว์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม เพื่อรองรับและกระตุ้นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในอนาคต การปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
สำหรับที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง หรือการประชุมความร่วมมือเขตเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยี่สิบเอ็ด เขต ซึ่งจัดการประชุมมาแล้วตั้งแต่ต้นปี หกห้า เนี่ยนะ
ค่ะ
จนถึงขณะนี้เนี่ยในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสจนถึงระดับรัฐมนตรีของแต่ละเขตเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดก็คือการประชุมระดับผู้นำหรือที่เราเรียกกันว่าการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปก ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงปลายปลายปีนี้แหละ
ค่ะ
ทำให้ประเทศไทยถูกจับจ้องจากทั่วโลก เพราะเป็นการประชุมระดับโลกเลยทีเดียว อาจจะมีผู้นำจากประเทศมหาอำนาจโลกอย่างเช่นจีน สหรัฐ รัสเซีย หรือญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย แคนาดา เหล่านี้จะมาร่วมประชุมด้วยในช่วงปลายปีประมาณพฤศจิกายนเนี้ย
ค่ะ อืม
นะฮะเข้าร่วมด้วย โดยการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระดับโลกแบบนี้เนี่ยถือว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญในการดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามาในไทยได้มากขึ้นครับ ซึ่งปัจจัยบวกเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาล สื่อและองค์กรในต่างประเทศ จัดอันดับการท่องเที่ยวไทยในด้านต่างๆให้อยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะ
ค่ะ
ตอนนี้ไทยเนี่ย
อืม
ถูกจัดอันดับประเทศที่น่ามาเยือนน่ามาเที่ยวหลังโควิดเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเลยนะ
ใช่ๆอยากมาเที่ยว
นี่น่าภูมิใจนะ
อยากมาเกษียณที่เมืองไทยเราด้วยอืม
อยากมาเออที่เมืองไทย โดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นที่มักจะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาไทยมากขึ้นกว่าช่วงปกติ และการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกจึงคาดว่าเวลา ห้า เดือนที่เหลือของปีนี้เนี่ย
ค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในไทยเฉลี่ยแล้วมากกว่าเดือนละ หนึ่งล้านสองแสนคน เมื่อนำยอดรวมกันทั้งปีเนี่ยอาจจะได้เห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในไทยเกินเป้าหมายที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งไว้ที่ สิบ ล้านคนต่อปีก็เป็นได้นะครับ